อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ติ๊ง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 
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกินมาม่ากันนะคะ ก็คือเราก็ต้องไปซื้อก่อนใช่ไหม ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตาทำให้นะคะ แล้วก็จุดน้ำ เอาน้ำแล้วนะคะ นิดเดียวเอง
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการแกะซองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาใส่หม้อเลยค่ะ ก็คือตอนนี้ที่เราเอาใส่แบบนี้คือแบบมันน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคนณตอนนี้นะคะเราก็เอาทัพพีนะคะ เอามาคนๆให้มาม่ามันแบบ ให้เส้นมันนุ่มนะคะ อะไรวะ ก็ คนนะคะก็คือ น้ำมันนิดเดียวเพราะว่ามาม่าแค่ซองเดียวนะคะ ก็ <coughs> เสียงแหบไปนิดหน่อย ตอนนี้นะคะเราพยายามจะกลับบ้านแล้วให้ทุกคนเห็นปะมันกลับไม่ได้นะคะแล้วก็ตัดสินใจแบบ ให้มาม่ามันขยายตัวเลยดีกว่ามันจะง่ายกว่านะคะ
ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเปิดประตูแล้วก็เดินไปเอาจานกันนะคะทุกคน ก็คือแบบว่าตอนนี้คือเลือกจานไม่ถูกแล้วอะ่ะ คือก็ตัดสินใจเลือกจานสีส้มนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาช้อนด้วยนะคะพอได้ช้อนมาเราก็จะล้างช้อนนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สจ้ะปิดมุนมุนพูดไม่ทันแล้ว ไปเอา นมกันก่อนนะคะ เพื่อลดความเผ็ดก็คือเพื่อลดความเผ็ดของมาม่านั่นเอง นี่นมนะคะ ตู้เย็นเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคน ชิบ เฉียบ ได้แล้วค่ะนมลดความเผ็ดนะคะ อันนี้ก็ต้องเขย่าก่อนเปิดด้วยทุกคนเห็นปะ มันไม่โฟกัส ขออภัยนะคะกล้องมันไม่โฟกัสเอง คือแบบวันๆเอาแต่แบบเก๊ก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  เห็นไหมเขย่าก่อนเปิด แล้วก็เจาะนะคะ ได้แล้วนะคะแล้วก็ ขออภัยนะถ้ามีเสียงเด็กปยออยู่ด้านนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปกินกระท่อมกันนะคะไปเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะไม่ต้องแชร์นะคะ <laughs> กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกๆคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ